Audio Jungle.
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับสู่รายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับ และผมเป้พีระยุทธนะครับ วันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการที่เราจะเปิดเรื่องราวของ Anti Aging แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ในเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัย แล้วยังมีเรื่องราวของการชะลอวัย ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าครับ กับเรื่องราวของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทรงคุณวุฒินะครับจากนะครับมหาวิทยาลัยมธุรกิจบัณฑิตนะครับ อาจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐสวัสดีครับพี่หมอมาศครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมต้อนรับอย่างเรียกว่า
อ่า
เขาเรียกว่าแปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็พร้อมกับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
อืม อือฮึ ใช่
หลายท่านคงจะเอ่อเขาเรียกว่าพอจะได้ทราบและพอจะได้รู้ในเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัย
อือฮึ อ่าฮะ
แต่อาจจะรู้นิดๆหน่อยๆ หรือ anti aging หรืออาจจะคุ้นชื่อนะครับ
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
คุ้นเสียงคุ้นหน้ากับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐ
ก็อาจจะมีคนที่รู้จักคุ้นเคยตามรายการเก่าๆ
อ่า
แล้วก็อาจจะมีท่านผู้ชมหลายคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อน
ครับ อ่าใช่
ก็มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคำว่า anti aging เนี่ยคิดว่าหลายๆ คนในประเทศไทยเนี่ยคงจะรู้จักคำนี้ แล้วก็คงจะเคยได้ยิน
ครับ
บางทีก็แปลเป็นภาษาไทยว่าศาสตร์ชะลอวัยบ้างเอ่ออะไรก็มีโอ้เยอะแยะไปเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก
แต่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือว่าทำยังไงที่ตัวเองจะดูดีแล้วก็ไม่แก่ชอบกันไหม
ใช่พี่หมอมาศคือบางคนเนี่ยพอฟังว่าศาสตร์แห่งการชะลอวัยก็ไปนึกถึงเครื่องสำอางไปนึกถึงเรื่องยา
เออ มีนึกถึงการดึงหน้าเออ
ไปนึกถึงเรื่องสเต็มเซลล์เอออะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเนี่ยคนไม่ทราบว่า
เออแต่ละ เยอะแยะ
anti aging จริงๆคืออะไร
เออ
โอเคเลยวันนี้ดีมากเพราะว่าพี่หมอคงจะได้นำเสนอแล้วก็คงจะได้บอกเล่าเรื่องราวความจริงของ
อืม
anti aging เนี่ยคืออะไร
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเนี่ยเอ่อได้ได้เรียนรู้เรื่องราวของศาสตร์ anti aging ในโลกใบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะครับในแถบยุโรปและในแถบอเมริกา
ครับ
แต่สำหรับในเมืองไทยเนี่ยเริ่มตื่นตัวในวงการแพทย์เนี่ยเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับแล้วพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้จากเอ่อเอ่อศาสตร์เนี้ยนะครับในแหล่งต้นตำรับเลย
ครับ อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสมาเปิดหลักสูตรปริญญาโทนะครับครั้งแรกในโลกต้องเรียกว่าณณวันนี้เนี่ยศาสตร์
ครับ
anti aging ในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเป็นหลักสูตรปริญญาโทคือไปเรียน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 กัน
อ่าฮะ
คนไหนที่เชี่ยวชาญมารวมกลุ่มเปิดสอนกันเราก็ไปศึกษาหาความรู้
ครับ
แต่ว่าการการ qualification หรือการเป็นหลักเป็นแหล่งในเรื่องของปริญญาโทเนี่ย เมืองไทยเป็นแห่งแรก
เพิ่งจะมีก็คือเมืองไทยที่แรกเลย
ใช่ ซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนเขียนหลักสูตรให้เองนะ
อื
และเมื่อประมาณ
ม
ห้า ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วณวันนั้นหลักสูตรนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้ในมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่ตัวเองเป็นเจ้าของหลักสูตรเองนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดหลักสูตรของศาสตร์ชะลอวัยเพื่อให้คนได้ เอ่อ ให้คนไทยนะครับ
ครับ
แพทย์ไทย รวมไปถึง เอ่อ กลุ่มวิทยาศาสตร์ กลุ่มประชาชนทั่วไปจะเรียนในแผนกวิทยาศาสตร์ ได้เรียนรู้ศาสตร์ขนาดนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เราก็มีโอกาสได้นำเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชม ซึ่งเราพบว่าเรานำ เอ่อ ออกอากาศมาหลายครั้ง หลายสถานีหลายช่อง
ครับ
แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมาก คือคนส่วนใหญ่สามารถเรียนรู้เรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยด้วยตัวเองได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง
อืม
ซึ่งเราพบว่าหลายครั้งเนี่ยเราได้รับ เอ่อ ความรู้เรื่องของศาสตร์ชะลอวัยไปในทิศทางที่ ที่ไปคนละนิดคนละหน่อยไป
ใช่
แล้วบางทีมันเป๋
เยอะแยะ
แล้วมันไม่ใช่
อะฮะ
มันไม่ใช่ anti aging จริงๆนะ
ครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยรายการของเราก็จะเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์ความรู้ในด้านนี้อย่างถูกต้องถูกทางว่ามันคืออะไร
อืม
แล้วมันทำยังไง แล้วมันเป็นยังไง แล้วคุณสามารถเอาความรู้อันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเป็นเกร็ดความรู้ในการเลือก เอ่อ ผลิตภัณฑ์ หรือบริการต่างๆ เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองให้ถูกทิศถูกทางนั่นเอง
โอ้ แปลว่าพี่หมอมาศจะปูพื้นฐานว่า Anti Aging ตั้งแต่ต้นแรกเลย
ใช่ ใช่
การเริ่มต้นเลยคืออะไรเลยตั้งแต่การใช้ทุก
เออ แต่ทีนี้
ๆ อย่างเลย
เนื่องจากเวลาเราจำกัดมันช่วงช่วงรายการของเราอาจจะมีวาไรตี้อะไรที่หลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
เออ ครับ
วันนี้เลยคิดว่าตอนแรกของรายการเราเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับว่า anti aging คืออะไรก่อนนะเราไปดูภาพกันนะครับนะเราต้องเรียกได้ว่าณวันนี้เนี่ยเอ่อเอ่อศาสตร์ของเอ่อชะลอวัยเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนนะเราจะเห็นได้ว่าเอ่อคนบางคนเนี่ยนะอายุสมัยก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายดูในรูปเห็นไหม
ครับผม ครับพี่
นะยายคือยายป้าคือป้า
อา ดูรู้เลย
เดี๋ยวนี้ ดูละครทีวีดูสิ
ดูไม่รู้อีกนะ
ยายยายมีเหลนมีหลานแล้วนะหน้า
หน้าคล้าย ๆ กันน่ะ
หน้ายังตึงเปี้ยอยู่เลยเออถามว่าทำไมนะวันนี้เราต้องยอมรับว่ามันมีนวัตกรรมมีเอ่อเอ่ออะไรหลายต่อหลายอย่างที่มาชะลอหรือย้อนวัยคือแก่แล้วย้อนกลับมาได้อีกนะ
เออ อา
หรือยังไม่แก่แต่อยากให้แก่ช้าๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อานี่ทำได้อีก
ใช่เรียกได้ว่าคือบางทีนะคุยกับคนไข้ยังบอกเลยว่าเออเนี่ยนะสมัยก่อนนี่นะมีตังค์นะก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะมันไม่มีอะไรให้ทำแก่แล้วต้องแก่เลยนะเดี๋ยวนี้นะคือคือคือมีตังค์ก็ทำไปเถอะเพราะว่าคนอื่นก็ทำกันแต่แล้วตัวเองดูเด็กอะใช่ไหมเพราะนั้นก็คือแบบนี้เป็นต้น
เออ ครับ อา ใช่ ครับ
จริงๆแล้วถามว่าศาสตร์ชะลอวัยคืออะไรศาสตร์ชะลอวัยไม่ได้เรื่องของการทำให้ตัวเองดูเด็กดูอ่อนเยาว์หรือแก่ช้านะครับแต่เป็นเรื่องของการที่ดูแลตัวเราเองให้มีสภาวะสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดหมายความว่า
อืม
ให้เซลล์ของเราเนี่ยมีความพร้อมทุกอย่างเรานึกถึงต้นไม้เนี่ย
ครับพี่
ต้นไม้ที่เราปลูกแล้วเราก็ปล่อยมันไปตามมีตามเกิดเนี่ยมันก็โตของมันไปตามมีตามเกิดแล้วสุดท้ายบางทีมันก็เหี่ยวแก่ตาย
อะฮะ
แต่บางทีเนี่ยถ้าต้นไม้เหล่านั้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่ในดินในน้ำในปุ๋ยในแสงในอากาศในสภาวะแวดล้อมที่ดีต้นไม้อันนั้นมันจะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วโอกาสที่มันจะเสื่อมโทรมช้าลงเนี่ยคือ concept ของศาสตร์ชะลอวัยนะเพราะใน concept อันนี้เนี่ยก็ขออธิบายสั้นๆง่ายๆแบบเข้าใจง่ายละกันนะเป็นไดอะแกรม
อ๋อ ครับ
สองหมื่นสองแสน นี่เป็นสิ่งที่ชอบอธิบายมากๆเลยนะคือต้องบอกว่า
อืม
สมมุติว่าอ่ะเขาจะมีการเลือกตั้งกันอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านู่นนี่นะ
อาโอเคอะ
อ่ะรัฐบาลบอกว่าอะละใครจนอ่ะให้เงินช่วยเหลือคนละหมื่นบาทรับรองมีคนจนเพียบเลย
โอ้โฮอยากจนเลยทีนี้
แต่ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ให้อ่าให้ให้มันเข้าเทียมกันล่ะ
ครับ
ก็ต้องมีตัวตัดสินอ่ะไปทำวิจัยมาเลยนะนะวันนี้เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาทนะไข่ฟองละเท่าสามสี่บาทมะนาวลูกละเท่านี้เนี่ยค่าครองชีพเดือนละเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อนอ่ะผลการวิจัยนี้ออกมาบอกว่าถ้าใครต่ำกว่า
อืม อืม
สองหมื่น เนี่ยนะแย่นะ
อืม
ใครเกิน สองแสน ถือว่ารวย สองหมื่น ถึง สองแสน ปานกลางอ่ะถ้าผลการวิจัยอย่างนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ รัฐบาลบอกเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นจะได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยคุณต้องเข้า criteria ว่าคุณมีรายได้ต่อเดือนไม่ ไม่เกิน สองหมื่น
ครับ
อ่ะอย่างนี้ถือว่าเป็นเอกฉันท์อ่ะโอเคจะได้ไม่ต้องมาแข่งแย่งกันไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนก็แกล้งกันจนหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอตัดสินอย่างนี้เสร็จปุ๊บใครที่ต่ำกว่า
อา
สองหมื่น ได้รับการช่วยเหลือใครเกิน สองหมื่น ไม่ได้รับการช่วยเหลือ
อ๋อ
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นอ่ะสมมุติว่าเรา
อา
สองหมื่นหนึ่ง เพื่อนเรามีรายได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพื่อนเราจน
อา ครับ
ได้เงินไป หมื่นหนึ่ง ไอ้เรา สองหมื่นหนึ่ง ไม่จน นะปานกลางไงได้เงินช่วยเหลือไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เมื่อพอไม่ได้เป็นไง
ก็จนกว่าเพื่อน
กลายเป็นจนแทนถูกป่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะ
เออ
ไอ้สองหมื่นหนึ่งกับหมื่นเก้าเนี่ยถามตัวเองซิว่าถามตัวเองซิว่าเอ่อต่างกันไหมชีวิตต่างกันไหม
ไม่ค่อยต่างอะ ไม่ค่อยอะ
ไม่มีความแตกต่างเลยไม่มีความแตกต่างเลยนะแต่ไอ้หมื่นเก้าได้รับการช่วยเหลือไปแล้วแต่ไอ้สองหมื่นหนึ่งไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ใช่ แย่เลย
เออ
เออ
อันนี้มันเหมือนกับศาสตร์ของแพทย์แผนปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับนะเราก็ต้องคงต้องบอกว่าเรื่องราวของการที่มันต่ำกว่า
อืม
สองหมื่น เนี่ยคือเรื่องราวของการที่การที่มันเกิดการเจ็บป่วยนะคือเวลาเราไปตรวจสุขภาพเรามีอาการผิดปกตินู่นนี่นั่นอะไรก็ตามเนี่ยเราไปพบแพทย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราตรวจร่างกายเสร็จปุ๊บมันจะมีค่า
ครับ
สองหมื่น ถึง สองแสน ตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่นมันจะมีค่าอ่ะ เม็ดเลือดแดงต้องเท่านี้นะต่ำกว่านี้คือซีดมากกว่านี้คือเส้นเม็ดเลือดข้น
อา ครับ
นะค่าของ ค่าของสารต่างๆในเลือดถ้าต่ำกว่านี้คือขาดถ้าสูงกว่านี้คือเกิน
อา
แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงตรงกลางคือปกตินะเพราะฉะนั้นประเด็นคืออะไรประเด็นก็คือว่าหลายครั้งนี่นะครับเราไปตรวจร่างกายเราไม่ใช่ สองหมื่น ไงเรา สองหมื่นหนึ่ง เรา สองหมื่นห้าพัน ถามว่าเดือดร้อนไหมรายได้ประมาณนี้เดือดร้อนไหมเดือดร้อนแล้วเสร็จแล้วไปไปหาแพทย์ไปพบแพทย์ตรวจร่างกายออกมาปรากฏว่า
อา
สองหมื่นหนึ่ง แพทย์ก็ต้องบอกว่าอะไร ปกติแล้วปกติได้รับการช่วยเหลือไหม
ไม่ได้
ไม่ได้รับการช่วยเหลือพอไม่ได้รับการช่วยเหลือก็ก็ยังงงๆเอ๊ะตกลงฉันปกติจริงเหรออะไรอย่างนี้เป็นต้นคนเหล่านี้นะครับนะนี่คือเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยคำว่า
อา ครับ
สองแสน คือ optimal
ครับ
คำถามคือถ้าเรามีรายได้ สองหมื่น ถึง สองแสน เป็นปานกลางอยากได้ปานกลางแบบไหนเอาปานกลางแบบพอเพียงเอา สองหมื่น ก็พอ สองหมื่น พอแล้วหรือปานกลางแบบเอา สองแสน เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะเต็มที่ได้
อยากได้แบบซิลิเนต สองแสน ดีกว่าไหม?
เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในศาสตร์ชะลอวัยเราเชื่อว่า สองแสน คือ optimal ดังนั้นถ้าต่ำกว่า
ครับ
สองแสน ลงมาเนี่ยคือ sub optimal นะซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยไอ้ตรงส่วนต่ำกว่า สองหมื่น แพทย์แผนปัจจุบันดูแล
อืม
แต่ไอ้ สองหมื่น ไม่ถึง สองแสน เนี่ยใครดูแล
อืม
ไม่มีคนดูแลแล้วบางทีอาการพวกนี้นะนอนไม่หลับกินไม่ได้อดนอนอ่อนเพลียอ้วนขึ้นเหี่ยวง่ายเออปีผื่นแพ้ไร้สาระบ้าบอคอแตกตื่นสายติดกาแฟอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวเอ่อเอ่อสมรรถภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมไปตรวจร่างกายทุกอย่างปกติหมดเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์
อา
สองหมื่น ถึง สองแสน แต่จริงๆแล้วเกือบจะตก สองหมื่น แล้วถามว่าใครรักษา
นี่
ไม่มีคนรักษา
จะบอกว่าไม่ไหม
อะไร
พี่หมอพูดแบบนี้ผู้ชมทางบ้านหลายท่านสะอึก
สะดุ้งเลย
สะดุ้งแล้วก็ใช่ฉันแน่ๆเลยเนี่ย
กำลังบางคนกำลังนอนอยู่
กี่ข้อแล้ว
ตื่นตัวขึ้นมาเอาล่ะ
เออ
เอาล่ะถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้แล้วก็ติดตามชมรายการเราต่อไปเรื่อยๆเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะ
ใช่
sub optimal level อันนี้เนี่ยแหละคือเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยที่จะดูแลตัวเองคุณยังไงจาก สองหมื่น ให้เป็น สองแสน เพราะเราเชื่อว่าที่ระดับ สองแสน ตรงนี้ร่างกายจะมีความสามารถในการซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองได้แล้วก็ทำให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคภัยต่างๆได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้
ครับ
sub optimal ตรงนี้เนี่ยนะถ้าเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเหมือนเราไปเรียนหนังสือเนี่ยนะไปเรียนหนังสือเนี่ยเวลาสอบเนี่ยมันจะเอาคะแนนมาพลอตเนี่ยมันจะเป็นกราฟระฆังคว่ำ
อืม อ๋อเหรอ
นะเออก็คือว่าไอ้คะแนนสูงๆเนี่ยอยู่ฝั่งขวาสุดเนี่ย
อืม อืม
มีไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ส่วนไอ้ล่วงๆจะตกไม่ตกแลเนี่ยก็อยู่อยู่อีฝั่งซ้ายสุดเนี่ยนะอ่ะโทษทีนะครับนะฝั่งซ้ายสุดตรงนี้ก็มีไม่ถึง
น้อยมาก อา
สามเปอร์เซ็นต์ และตรงส่วนกลางคืออะไร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่คือ
กลางๆนะ
ไม่โง่นะแต่ก็ไม่ฉลาดอย่าถามฉันเยอะฉัน
เออ นี่ไม่โง่แล้วทำไมต้องมาทางนี้อยู่เรื่อยอีกแล้ว
ฉันกะอะไรนะ
ไม่โง่แต่ทำไมต้องมาทางนี้ เปลี่ยนมุมบ้างสิพี่
ก็มันมีสองฝั่งแล้วแกแกแกจะให้ฉันไปฝั่งไหนล่ะคือ
อ้าว
ไปฝั่งนี้มันเป็นลมอะใช่ไหม
ก็เผื่อไว้สิ
ก็ฝั่งฝั่งโง่มันก็ต้องต้องนี่ไงฝั่งโง่ก็ต้องอยู่ตรงนี้ฝั่งฉลาดต้อง
อ่ะยอมยอมยอมโอเคพี่โอเค อ่ะต่อต่อ
เออเธอก็ยอมโง่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเพราะหน้าเธอมันให้อยู่แล้ว
เออเออเออ อุ๊ยตายแล้ว อ่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่สุขภาพป่วยเนี่ยก็มีไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ และที่สุขภาพแข็งแรงจริงก็มีไม่ถึง
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ และไอ้เราตรงกลาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มตามท้องถนนเต็มไปหมดเลยแล้วพวกนี้ไปไหนไม่มีที่ไปนะเพราะฉะนั้นไอ้ sub optimal เนี่ยรวมไปถึงเรื่องของสารอาหารเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของสารพิษเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระโอ้เยอะแยะจิปาถะเต็มไปหมดเลยนะซึ่งในครั้งหน้าเออเราจะมาเล่าให้ฟังอีก
อ่า ครับ ตาย
เพราะว่าช่วงนี้หมดแล้ว
ไม่ วันนี้คือการชิมลาง
เรามีหลายช่วงเออ
คือการเปิดตัวเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชมทางบ้านเพราะว่าเยอะ
อ่ะเดี๋ยวขอสรุปก่อนนะท่านผู้ชมงงบอกว่าคุยอะไรก็ไม่รู้นะสรุปแล้วเนี่ยเรากำลังนำเสนอเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยซึ่งศาสตร์ชะลอวัยเป็นศาสตร์การแพทย์อีกแขนงหนึ่งที่ดูแลตัวเองเนี่ยนะครับให้อยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์สูงสุดเพราะเราเชื่อว่าที่ระดับนั้นนี่นะครับเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะการดูแลในด้านนี้ไม่ได้เพียงแค่
อ่า อ่า อืม
เอ่อเอ่อซื้อยาอะไรเหรอกินอะไรเหรอไม่ใช่ อาหารการกินการนอนการออกกำลังพักผ่อนความเครียดการล้างสารพิษ การดูแลสารพิษอนุมูลอิสระ โอ้ร้อยแปดพันเก้าทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณภาพชีวิตที่ดีและสุขภาพที่ดีต่างหากครับ
ครับนี่ครับคือเรื่องราว anti aging แบบชิมลางนะครับคือเรื่องราวของการดูแลตัวเองแบบพื้นฐานนะครับเพื่อปรับโครงสร้างของเรานะครับให้มีร่างกายแบบสูงสุดในสไตล์แบบพี่หมอมาศหรือ anti aging นะครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับเพราะว่าช่วงหน้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจต่อครับเพราะว่าเรื่องราวของเวชศาสตร์ aging บนใบหน้าใช่ไหม
อือฮึ
ความหย่อนคล้อยแก่ชราภาพมาเยือนแต่เราจะดูดีได้เนี่ยมันก็มีองศารวมที่จะดูแลข้างนอกเดี๋ยวมาพบกันช่วงหน้าครับไปเบรกก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับท่านผู้ชมทางบ้าน